Ben Davis กองกลางตัวรุกของทีม ช้างป่าห้วยข้าง ยกเครดิตให้เพื่อนๆทีม Uthai Thani FC หลังชนะ Muangthong United 3-1 ในศึก BYDC Lions League 1 นัดที่ 11 เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมาชัยชนะนี้เป็นชัยชนะเกมที่ 2 ของ Uthai Thani FC ที่ส่งผลให้ทีมเก็บไปได้ 10 คะแนน และขยับขึ้นมารั้งอันดับที่ 11 ของตารางเรียบร้อยแล้ว หลังจบเกม Ben Davis ได้เผยว่ามีความสุขมากๆครับทีมเล่นได้ดีมากชนะเมืองทองอย่างสมควรชนะมา 2 เกมแล้ว แต่เราต้องกลับมาซ้อมหนักๆเพื่อเก็บชัยชนะต่อไปให้ได้เรื่อยๆอุทัยธานีน่าจะพ้นโซนอันตรายได้แล้ว เมื่อถูกถามถึงการมีชื่อช่วยทีมชาติไทย ซึ่งรอบนี้มีรุ่นพี่ซีเนียร์อย่างธีรศิลป์แดงดาธีราทรบุญมาทันและสารัชอยู่เย็น Ben Davis กล่าวว่าได้ร่วมเล่นกับพี่ๆทั้ง 3 คนอยากจะเล่นกับพวกเขาอยู่แล้วครับก็รอเวลาที่จะได้เล่นด้วยกันหวังว่าจะได้เก็บประสบการณ์จากรุ่นพี่เอามาใช้ในการลงเล่นของตัวเองครับ แต่นี้เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า Ben Davis มีความเชื่อใจต่อทีมชาติไทยอย่างสูงที่เขาจะได้เล่นกับรุ่นพี่ซีเนียร์ที่มีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญในการเล่นทำให้เราเชื่อว่าเขาจะเป็นผู้ช่วยให้ทีมชาติไทยได้เติบโตและพัฒนาต่อไป และนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าทีมชาติไทยมีอนาคตที่สว่างและมีความหวังที่มีนักเตะที่มีความเชื่อใจและความพร้อมที่จะเข้ามาช่วยทีมชาติไทยทำให้เราเชื่อว่าทีมชาติไทยจะมีความสำเร็จและความเป็นอยู่ในอนาคต เมื่อพูดถึงการเล่นกีฬาบอลมักจะมีความคิดว่าเป็นกีฬาที่มีความเป็นมิตรและเป็นการเพลินๆแต่ในทีมชาติไทยมีความเชื่อใจและความพร้อมที่จะพาทีมชาติไทยไปสู่ความสำเร็จทำให้เรารู้สึกว่ากีฬาบอลไม่ใช่เพียงการเล่นเพื่อเพลินๆแต่เป็นการเติบโตและพัฒนาของทีมชาติไทย และนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าทีมชาติไทยมีความพร้อมที่จะพาทีมชาติไทยไปสู่ความสำเร็จและความเป็นอยู่ในอนาคตทีมชาติไทยมีความพร้อมที่จะพาทีมชาติไทยไปสู่ความสำเร็จและความเป็นอยู่ในอนาคตทีมชาติไทยมีความพร้อมที่จะพาทีมชาติไทยไปสู่ความสำเร็จและความเป็นอยู่ในอนาคต และนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าทีมชาติไทยมีความพร้อมที่จะพาทีมชาติไทยไปสู่ความสำเร็จและความเป็นอยู่ในอนาคตทีมชาติไทยมีความพร้อมที่จะพาทีมชาติไทยไปสู่ความสำเร็จและความเป็นอยู่ในอนาคตทีมชาติไทยมีความพร้อมที่จะพาทีมชาติไทยไปสู่ความสำเร็จและความเป็นอยู่ในอนาคต สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในนัดต่อไปของ Uthai Thani FC จะบุกไปเยือนลำพูนวอริเออร์ที่สนามลำพูนวอริเออร์สเตเดียมในวันอาทิตย์ที่ 23 พฤศจิกายน 2568 เวลา 19 นาฬิกาถ่ายทอดสดทาง AIS Play เครดิตภาพ Uthai Thani FC ผู้เข้าชม 1480 แท็กที่เกี่ยวข้อง ช้างป่าห้วยข้าง BYDC Lions League 1 Uthai Thani FC Thai League